ผู้ชมครับนี่คือสิงห์เขาเป็นคนที่แข็งแรงมากแต่เป็นคนธรรมดาแบบพวกเราเลยนะครับไม่มีวิชาอาคมไม่มีพลังวิเศษเขาธรรมดามากการที่เขาอาสาจะรักษาใบหน้าของพระธิดาอัมราวดีให้หายจากที่มันเวอะหวะเนี่ยนะครับเขาต้องมั่นใจว่าเขาจะสามารถรักษาได้และนั่นคือความลับของสิงห์ครับที่ผ่านมานะครับอ้างอิงจากดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงสองเวอร์ชันที่ผ่านมาเนี่ยสิงห์เขาก็จะมีของวิเศษที่ได้มาโดยบังเอิญในระหว่างที่เขาเดินทางหลงเข้าไปในถ้ำนะครับก็จะมีแหวนวิเศษเนี่ยพอถูแหวนสามครั้งนะครับก็จะมีกุมารีหรือกุมารพร้อมที่จะออกมาให้ความช่วยเหลือและเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างคืออยากได้อะไรเขาจัดให้ได้หมดแหละหรือว่าแหวนสีเขียวนะครับแหวนมรกตเม็ดโตที่สิงห์เขาสวมใส่อยู่ที่นิ้วกลางเนี่ยจะเป็นแหวนวิเศษในดาบเจ็ดสีเวอร์ชันนี้ครับซึ่งดาบเจ็ดสีเวอร์ชันนี้ก็นำเสนอแตกต่างนะครับพระธิดาอัมราวดีเนี่ยก็มีใบหน้าซีกซ้ายที่ดูเวอะไปหมดเลยน่าจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นกลายเป็นปมในชีวิตในจิตใจที่ไม่อยากให้ใครจะมามองหน้าเขาก็ต้องสวมใส่หน้ากากสีทองไว้แบบนั้นนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้มองเป็นปมในชีวิตนะครับนี่อาจจะเป็นแผนของอัมราวดีกับนางแม่มดก็ได้แต่เอาล่ะเมื่อสิงห์เขาหลงทางเดินทางเข้ามาที่เมืองของอัมราวดีก็อาสาที่จะรักษาต่อหน้าองค์เหนือหัวพระมเหสีอัมราวดีแล้วก็นางแม่มดนะครับก็เป็นเหตุให้อัมราวดีเขารู้สึกไม่พอใจว่าแบบเฮ้ยเป็นใครอ่ะจะมารักษาก็คือดูเป็นคนธรรมดามากๆเลยอ่ะ กล้าดียังไงนะครับเขาก็บอกว่าเขาเกลียดแล้วก็สั่งประหารชีวิตแต่เสด็จแม่เนี่ยก็มีการห้ามเอาไว้นะครับเพราะคิดว่าอาจจะรักษาได้นะลองดูหน่อยสิงห์ก็เลยทำการรักษานะครับโดยการเปิดใจของอัมราวดีแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับที่นางแม่มดเนี่ยเขาได้ยื่นเอาไว้ว่าเจ้าจะต้องเดิมพันด้วยชีวิตสิงห์ก็ดูมุ่งมั่นตั้งใจเขาดูมั่นใจอ่ะคือ คือคนธรรมดาที่ไม่ได้มีพลัง ไม่ได้มีอะไรที่มันดูแบบวิเศษอะแล้วจะมาอาสารักษาแบบนี้แถมยังต้องเดิมพันด้วยชีวิตอะเห็นว่ามันต้องมีของวิเศษบางอย่างที่เป็นความลับซึ่งตามโครงเนี่ยมันก็คือแหวนวิเศษเนี่ยแหละสิงห์เริ่มทำการรักษาอัมราวดีนะครับโดยใช้ผ้าสีดำพันที่บริเวณรอบดวงตาก็คงไม่อยากจะให้เห็นความไม่อยากให้รู้ความลับนี้นะครับพันเสร็จแล้วก็น่าจะ ถูแหวนให้กุมารีหรือกุมารเนี่ยออกมาทำการรักษาหรือว่าใช้ของวิเศษบางอย่างจนทำให้ใบหน้าของอัมราวดีกลับมาเป็นปกตินะครับคุณผู้ชมคือตามโครงมันก็แบบนั้นแหละแต่ว่าอย่างที่บอกไว้ช่วงนี้มันก็มีเรื่องของเออใบหน้าอะไรเงี้ยมีเหตุขึ้นมานะครับคุณผู้ชมซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยสิงห์ก็จะได้แต่งงานกับอัมราวดีแต่อัมราวดีเขาไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขาเกลียดอยู่แล้วครับเขาเกลียดคือต่อให้รักษาได้แต่ว่าด้วยความที่เป็นอัมราวดีที่มีจิตใจแข็งกระด้างเป็นคนที่แบบว่าก็มีความโหดอยู่เป็นคนที่ดูเย่อหยิ่งอยู่บ้างนะครับก็มองคนธรรมดาจะมาแต่งงานกับฉันเหรอนี่ฉันกลับมาสะสวยแบบนี้แล้วนะครับก็เลยไป ล้วงความลับทำทีว่าแบบเหมือนจะสนใจเหมือนจะชอบนะครับล้วงความลับจนรู้ว่าสิงห์เนี่ยมีของวิเศษมีแหวนวิเศษนะครับหลังจากนั้นก็วางแผนกับนางแม่มดนะครับชิงแหวนวิเศษมาแล้วก็เอาแหวนวิเศษเนี่ยนะครับสั่งการให้กุมารีหรือกุมารเนี่ยนะครับนำตัวของสิงห์ไปทิ้งนอกเมืองทิ้งแบบไกลๆเลยนะครับเพราะว่าแหวนวิเศษเนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ คนที่ได้มาครอบครองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของถ้าเกิดแหวนอยู่กับใครใครใส่ ใครเป็นคนถูออกมาเนี่ยนะครับ กุมารหรือกุมารีในแหวนเนี่ยก็จะรับใช้คนคนนั้นครับ